แม่อยากกินหนังไก่ทอดทุกคน
ไก่ทอดด้วย
เสียงฝนตกหนักมากไปที่ไหนคะวันนี้ How is today raining? Yes, raining. วันนี้ไปรับรางวัลมายาอวอร์ดครับ I don't like rain. It's so lonely. เหงาอะเวลาฝนตก ไม่ใส่ฟิลเตอร์ละเบื่อ Wake up to drive safe. น้องออมพ่ออยู่นี่นะ ถ้าน้องออมอ่านวันนี้จะวิ่งสิบโล เจ เจ เค underscore หนึ่งสี่สองหก ค่ะ โปรดส่งกันบ้าน สิบโลนี่มันไม่ธรรมดานะ ตอนนั้นเราวิ่งที่ญี่ปุ่นกี่โลนะแม่ ก็เป็นสิบเหมือนกันอะโอ้วิ่งไปจนแบบเมืองเห็นเมืองเป็นเล็กๆอะอะไรก็ไม่รู้อะตอนนั้นอะแต่ก็ยังอ้วนอยู่ดีนะตอนนั้นอะเพราะช่วงนั้นเหมือนแบบกินกินเยอะเนาะโหตอนนั้นโหวิ่งอย่างบ้าคลั่งอะสวัสดีค่ะ ดีดอะไรคะลูก อยากรู้ไซส์เล็บฮะไซส์เลยนะอืมอ้าวออมลืมเปลี่ยนโน้ตหน้าไลฟ์หรอ <laughs> เป็นแกะของขวัญกันแกะของขวัญกี่โมง น้องออม spoil รางวัลเปล่านี่ ออม spoil รางวัลเหรอไม่ไม่รู้ ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลย อยากรู้ไซส์เล็บน้องออมค่ะ อยากทำเล็บให้ฮะออมต้องเล็บออมเล็กนะ น่าจะประมาณเล็กอะไม่รู้ว่ามันกี่เซนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแป๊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 บถ้าน้องออมเห็นจะลดน้ำหนักสิบกิโลลดด้วยจ้า Where to go egg อ่ะฮะ Can I
หมด
อ้าวขอกินบ้าง
หมด
อ๋อใส่พื้นหลังด้วยอยู่ในรถเดี๋ยว TikTok ปิว ไม่เป็นไรให้มันปิว <laughs> ผมเหนื่อย น้องออมพูดอะไรตอนรับรางวัลไม่บอก เราได้รับรางวัลด้วยเหรอ ข่าวกรรมพันธุ์ไหมคะ ข่าวกรรมพันธุ์เลยค่ะ จากท้อง จากท้องแม่เลยค่ะ Hi Bitcoin. My god, it's เหี่ยวเหี่ยวอยู่เหี่ยววันนี้จะมาในลุคหืมคนดูหมื่นเจ็ดทุกคนผมมอมเอสเปรสโซ่ Think about me every night, oh, isn't it sweet? I guess so. 'Cause you can't sleep, baby, I know that's not the espresso. Pull it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Baby, I know that's not the espresso. พี่เล็กหาดใหญ่ แต่ไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่นะจ๊ะ
คิดเหมือนกันเลย
วันนี้ร้านขายไวน์เหลียงคำไก่ทอดไปลุกน้องออมหรือออนวันนี้ลุกน้องออมค่ะ น้องออมหิวไก่ทอด ออมไม่ได้หิวไก่ทอด ออมไม่ชอบกินของทอด แต่แม่หิวหนังไก่ทอดทำไมมันนานขึ้นนะคะแม่
นั่นสิเขาไม่ให้เลี้ยว
อ๋อ เส้นข้างหน้าจะบอกให้แตกเลยเอาเคยมาหลงมาเส้นนี้ด้วยไปแหละน้องออมชอบกินคีนะคะ อย่างเช่นพิซซ่า Round my fingers I make it love so often my honey bee น้องออมชอบทานผลไม้อะไร ชอบกิน ชอบกินหลายอย่างนะ ผลไม้ชอบกินมาก มันหวานนะ มีคนบูลลี่อะ ว่า ไม่รู้ สองค่ะสอง เป็นบท เออ เป็นบอทอะเหมือนแบบแอคหลุมอะ สวัสดีค่ะ ทุกคนจะถึงแล้ว อีกแปดนาทีถึง เดี๋ยวไปทาลิปกลอสก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะไปเซ็ตผม รักทุกคนนะครับ ขอบคุณที่มาดูไลฟ์ผมนะคะ <gasps> เพลงนี้เพราะมาก Die with a Smile Bye bye sir see you again soon sir อย่าลืมไปแท็กเทรนทวิตกันด้วยนะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ไม่ซีเรียสแบบว่าชิวๆปล่อยใจปล่อยใจอะไรอย่างงี้ นั่นแหละ รอดูอยู่ตลอด รักพวกคุณ บ๊ายบาย